สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับน้องบอย เด็กท้องโบนะครับ น้องบอยครับ
ท้องมันว่างต้อง RandomDonut
ตรงไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลย
สวัสดีครับกลุ่มของผมก็คือเป็นกลุ่ม RandomDonut นะครับ เราจะมาดูข้อมูลนะครับ จากที่เราได้ทำแบบสำรวจมานะครับผม ครับ ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่า RandomDonut ของเราเนี่ย สาเหตุที่เราเลือกทำนะครับ เพราะว่า เป็นความหลากหลายทางรสชาตินะครับ ผู้คนก็อาจจะไปหากันนะครับ ซึ่งของเราเนี่ยจะขายแบบ Delivery นะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถ เลือกรสชาติของโดนัทได้เองนะไม่ว่าจะเป็นโดนัทรสกะเพรา โดนัทรสแกงส้ม โดนัทรสพริกเผานะครับ หรือว่าจะเป็น โดนัทรสต้มยำนะครับ ก็สามารถ มีได้นะครับในร้าน RandomDonut นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็คือเป็นตัว Business Model Canvas นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ อันนี้คือก่อนทำแบบสอบถามนะครับ ก็ที่เราจะโฟกัสหลักๆเลยนะครับ ในตัว Business Model Canvas นะครับ ก็คือจะมีตัว Value Proposition นะครับ แล้วก็ Customer Segment นะครับ แล้วก็จะมีตัว Key Partner นะครับ แล้วก็ตัว Channel นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างแบบสอบถามนะครับสีชมพูสวยๆเลย นะครับ แบบสอบถามเราเนี่ยมีทั้งหมด2 part นะครับ part ที่1เนี่ยเป็นข้อมูลของลูกค้านะครับ part ที่2เนี่ยเป็นลักษณะหรือว่าการซื้อของลูกค้านะครับ ครับ ในส่วนนี้ก็คือจะไปแบบเร็วๆเลยปึ๊บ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 นะครับ แล้วก็เราก็จะจาก part ที่1เนี่ยจะสรุปได้ว่านะครับ เพศหญิง 62% อายุนะครับ อยู่ที่ 36 ถึง 45 ปี แล้วก็ 18 ถึง 22 ปีนะครับ แล้วก็อาชีพเนี่ยคือนักเรียนนักศึกษานะครับ แล้วก็พนักงานบริษัทครับ นี่คือจาก 108 คนแสดงแบบสอบถามมานะครับ ในส่วนของ part ที่2นะครับ ก็คือไปแบบเร็วๆเลยปึ๊บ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  ปึ๊บ นะครับ เราก็จะสรุปในส่วนของ part ที่2ได้นะครับ 108 คนนะครับ คือ คนส่วนใหญ่นะครับคำนึงถึงความชอบและรสชาตินะของโดนัทนะครับในการเลือกซื้อนะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยสนใจในความหลากหลายของรสชาติโดนัทเนี่ยอยู่ที่ 4-5 อยู่ที่ระดับ 4-5 นะครับ อยู่ที่ 70.4% คนส่วนใหญ่เนี่ยจะรับทานโดนัทในช่วง 12.01 นาฬิกาถึง 15.00 นาฬิกานะครับ ในนี้เราก็จะไปทำเป็นช่วงในการ สต็อกสินค้าไว้ช่วงนี้เพื่อเอามาขายเยอะๆก็ได้นะครับ แล้วก็ คุณภาพของสินค้าเนี่ยทำให้คนส่วนใหญ่กลับมาใช้บริการอีกครั้งนะครับ แล้วก็สื่อที่มีอิทธิพลนะครับขออภัยครับสื่อที่มีอิทธิพลในการตัดสินใจซื้อโดนัทมากที่สุดนะก็คืออินเทอร์เน็ต คนไทยเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตกันเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องไปหัด search Google นะครับเพราะว่าใช้ไปทุกคน แล้วก็ Summary Part 2 นะครับก็คือ จาก 108 คนเนี่ยช่องทางในการสื่อสาร ที่คนทำแบบสอบถามใช้บ่อยที่สุดเลยก็คือ Facebook นะครับ Facebook เนี่ยเราอาจจะทำเป็นตัวยิง ADS ได้นะแล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยใช้ช่องทางในการสื่อสารช่วงเวลา 18.01 นาฬิกาถึง 21.00 นาฬิกานะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันที่คนส่วนใหญ่ใช้ในการสั่งซื้ออาหารบ่อยที่สุดนะครับก็คือ Grab Food นะครับ แล้วก็ ช่องทางในการชำระเงินที่คนส่วนใหญ่ใช้ชำระด้วยนะครับชำระบ่อยที่สุดเลยก็คือเป็นเงินสดนะครับ ที่คนส่วนใหญ่ใช้นะครับ แล้วก็ คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจในร้านแบบเลือกรสชาติได้แบบ Delivery นะครับในระดับ 4-5 นะครับ อยู่ที่ 67.9%นะครับ ซึ่งจากข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถเปิดร้านได้เลยนะครับ เพราะ ว่ามีคนสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ ในระดับ 4-5 เนี่ยเกินกว่าครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เรามาดูตัว Business Model Canvas นะครับ หลังจากที่เราได้ไปทำแบบสอบถามมาเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ ในส่วนของ Key Partner นะครับ Key Partner ของเราเนี่ย ตัว Delivery App เนี่ยก็คือเราจะเลือกใช้เป็น Grab Food นะครับ จากที่เราสรุปข้อมูลมาได้ แล้วก็ตัว Value Proposition เนี่ยที่ต้องตัดออกไปคือจ่ายด้วย Cryptocurrency นะครับ ต้องตัดออกนะครับ เพราะว่าลูกค้าเราเนี่ยเน้นจ่ายเป็นเงินสดมากกว่านะครับ แล้วก็ตัว Channels นะครับก็คือ โซเชียลมีเดียเนี่ยเราจะเลือกเป็น Facebook นะครับตัวหลัก เพราะว่าลูกค้าเราใช้ Facebook เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ ในการทำโฆษณาเนี่ย เราจะเลือกทำในช่วง 18.01 นาฬิกาถึง 21.00 นาฬิกานะครับ อันนี้คือในการยิง ad ก็คือยิงใน Google ยิงใน Facebook เราจะเน้นยิงใน Facebook มากกว่านะครับ เพราะว่าลูกค้าเราใช้ Facebook เยอะนะครับ แล้วก็ตัว Revenue Stream นะครับ เราต้องตัดตัว Cryptocurrency ออกนะครับ เพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ย เน้นจ่ายเป็นเงินสดนะครับ ซึ่งตัว Cryptocurrency เนี่ยก็ไม่สามารถมาอยู่ในส่วนนี้ได้ ต้องตัดออกไป นะครับ นี่คือสมาชิกในกลุ่มของผมนะครับ กลุ่ม RandomDonut นะครับ ก็มีตามนี้ นะครับสำหรับกลุ่ม RandomDonut นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ